มิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
ประสิท
ทิศจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยสนะสตสหัสสานิปัจจิก
กาลปริเก
พุทธชปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยสนะสตสหัสสานิสังฆชารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ คาถาโพธิบาทหรือมนต์สิบทิศ บุรพารัสมิง พระพุทธคุณนางบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพโลกสัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาคเนยรัสมิงพระพุทธคุณนางอาคเนยรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนยรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค
สัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณนางทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพโลกสัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณนางหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิง
พระสังฆานัง
ทุกขโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตัวสุรักขันตัวปัจฉิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโรคพยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตัวสุรักขันตัวพายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิง
พระสังฆานัง
ทุกขโรคขยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานัง
สัพพะราภัง
ภวันตุเตรักขันตัวสุรักขันตัวอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรภคยัง
วิวันชัยเย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานัง
สัพพะราภัง
ภวันตุเมรักขันตัวสุรักขันตัวอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง
วิวันชัยเย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตัวสุรักขันตัว อากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิง
พระสังฆานัง
ทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานัง
สัพพะราภังภวันตุเม
รักขันตัวสุรักขันตัวปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร
วิชัยเย
สัพพ นังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตัวสุรักขันตัว
สาธุ
นะข้างตู้อยู่ข้างหลัง บอกว่าคนนั้นผู้ใด เปิดหน้าไหนครับ
หน้าไหน
บารมี10 ทัศ
หน้าไหนอะ
เป็น
74
74
ทานปารามีสัมปันโนฐานะอุปปารามีสัมปันโนฐานะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวา
ศีลปารามีสัมปันโนศีลาอุปปารามีสัมปันโนศีลปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมมะปารามีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารามีสัมปันโนปัญญาอุปปารามีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา
มุทิตา
อุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปารามีสัมปันโนวิริยะอุปปารามีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามี
สัมปันโน
อิติปิโสภะคะวะขันติปารามีสัมปันโนขันติอุปปารามีสัมปันโนขันติปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา
มุทิตาอุเบก
ขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปารามีสัมปันโนสัจจะอุปปารามีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามี
สัมปันโน
อิติปิโสภะคะวะอธิฐานปารามีสัมปันโนอธิฐานปะอุปปารามีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารามีสัมปันโนเมตตาอุปปารามีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารามีสัมปันโนอุเบกขาอุปา มีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามี
สัมปันโน
อิติปิโสภะคะวะทัสสะปารามีสัมปันโนทัสสะอุปปารามีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโส